ลูกย้ายที่เรียนใหม่ม.1 เขาคิดถึงบ้านมาก และรู้สึกไม่มีความสุข เราพยายามพูดคุยแบบไหนคะคุณหมอให้เขามีความสุขกับการเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะแม่จำเป็นต้องย้ายน้องมาเรียนในจังหวัดที่แม่ทำงาน เพราะเขากำลัง เข้าสู่วัยรุ่น ยายตามไม่ทัน ยายตามไม่ทัน หมายความว่ายังไงนะครับ คือ ย้ายที่เรียนใหม่ม.1 คิดถึงบ้านมาก ไม่มีความสุข แม่จำเป็นต้องย้ายน้องมาเรียนจังหวัดที่แม่ทำงาน ก็อยู่ด้วยกันไหมครับ คือแม่กับลูกอยู่ด้วยกันไหม ก็คือแม่ทำ มาเรียนในจังหวัดที่แม่ทำงาน ถ้าอยู่ด้วยกัน ก็น่าจะโอเค แต่ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะ มีความซึมอยู่บ้างนะ คือมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเข้าม.1 ตัวผมเองเนี่ยก็ <coughs> แยกตัวออกจากแม่ตอนม.1 นะฮะ แยกตัวออกจากแม่ตอนม.1 ซึ่งตอนนั้นผมเลือกเอง นะฮะ ก็คือมาอยู่กับ คุณยายที่จังหวัด เพราะว่าโรงเรียนในจังหวัดเนี้ยมันใหญ่กว่า ส่วนพ่อกับแม่เนี่ยเขาเป็นข้าราชการเขาย้ายตามกันเขาตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะฮะ อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัวผมเองเนี่ยผมเลือกมาเรียนในจังหวัดที่ใหญ่กว่า ก็เลยต้องแยกตัวออกมาอยู่บ้านคุณยายกับคุณป้า ซึ่ง ที่ผมจำได้เนี่ยมันก็สตอมมี่มากในช่วงแรกนะสตอมมี่มากๆในช่วงแรก แล้วก็ แม่ผมเนี่ย ตอนนั้นยุคสมัยนั้นนะฮะ คุยกันได้สัปดาห์ละครั้ง ผ่านโทรศัพท์หยอดเหรียญที่บ้านแม่ไม่มีโทรศัพท์ ที่บ้านคุณยายที่ผมมาอยู่ด้วยเนี่ยมีโทรศัพท์นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาจะคุยกับแม่เนี่ยก็คือต้องนัดกัน 6 โมง 6 โมงเย็นวันศุกร์ แบบวันนี้ ผมจะไปรอครับ ผมจะไปรอรับโทรศัพท์อยู่ที่บ้าน เพราะว่า บ้านที่ผมอยู่ก็คืออยู่กับคุณยายมีโทรศัพท์ใช่ไหมแม่เนี่ยเขาจะต้องเอาการ์ดโฟนเนี่ย ไปโทรหาผม แล้วเขาจะโทรอยู่ เทศบาลใกล้ๆบ้านใกล้ๆบ้านเช่า ตอนนั้น ครั้งเดียวใน1สัปดาห์ คุยได้สัก10-20นาทีไม่เกิน100บาทเนี่ยคุยได้ประมาณ10นาทีครับนาทีละ7บาทหรือ10บาทผมจำไม่ได้ตอนนั้นถือว่าแพงมาก ไม่มีการติดต่อด้วยวิธีอื่นยกเว้นจดหมาย ซึ่งแม่ผมเนี่ย เขียนจดหมายหาผมประมาณ 4-5 ฉบับนะตอนที่ผมเรียนมัธยม ตอนนั้น ไม่ได้รู้สึกว่า มีปัญหา แต่ว่าในที่สุดเมื่อผมเติบโตมาจนอายุ 40 ปีเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา ผมมีความรู้สึกเหงา มีความรู้สึกโดดเดี่ยว มีความรู้สึก ไม่มั่นคง บางอย่าง ในบรรยากาศบางอย่าง ในบรรยากาศบางอย่างนะ ผมมีความไม่มั่นคงบางอย่าง พ่อผมเนี่ยมาพูดตอนหลังนะว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะไม่ยอมให้ผมแยกออกมาตอนนั้น ซึ่ง ก็ยังไม่ได้ตอบคำถามของคุณแม่ใช่ไหม ผมว่าจะทำให้เขามีความสุขเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการพูดคุยหรอกครับ ก็คือเขาต้องปรับตัวนะ ต้องปรับตัว ถ้าถามว่าจะให้พูดคุยแบบไหน ผมว่าก็ฟังนะ ฟังเยอะๆ แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของเขา ไม่ต้องบังคับให้เขามีความสุข เพราะก็รู้อยู่แล้วว่าบังคับไม่ได้ เข้าใจเขา แม่เข้าใจนะที่ลูกคิดถึงบ้าน แม่เข้าใจที่ลูกคิดถึงแม่ แม่ก็คิดถึงลูกเหมือนกัน ถ้าลูกมีอะไรอยากให้แม่ช่วยเหลือเนี่ย ลูกบอกได้ตลอดเลยนะ และผมก็เชื่อว่าอย่างลูกของคุณเนี่ย ในยุคสมัยนี้มันก็ยังโชคดีใช่ไหมครับ โชคดีที่เราสามารถพูดคุยกันได้หลายช่องทาง ส่งรูปส่งวิดีโอให้กันดูได้นะครับ ส่งรูปส่งวิดีโอให้กันดูได้ ผมว่าก็พูดคุยกัน แล้วก็ ฟังสิ่งที่เขาสื่อสารกับเราด้วยความตั้งใจ ทีนี้วัยรุ่นเนี่ย ถ้าอยู่กับคนแก่เนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาอยู่บางอย่าง เพราะว่า ในยุคของคุณยายเนี่ย คุณยายเขาก็จะมีความรู้สึกว่า เขาจะต้องควบคุมเด็ก ใช่ไหม พอควบคุมมากเกินไปก็เกิดการต่อต้านตามช่วงวัยนะ อันนี้ คุณแม่ก็สามารถสื่อสารกับคุณยายได้ว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไมโครมาเนจอะไรเงี้ย ก็ปล่อยไปบ้าง ปล่อยไปบ้างก็ได้ อย่างตอนผมอยู่นะ ผมมีปัญหาเรื่องอาหาร เวลาผมกินไข่เจียวเนี่ย ผมไม่อยากให้ใส่ต้นหอม คุณยายผมทำเนี่ยจะใส่ต้นหอมมาทุกครั้งเพราะความหวังดี อยากให้ผมกินผัก อยากให้ผมกินต้นหอม มันมีวันหนึ่ง คุณยายใส่มา ผมกินข้าวคลุกน้ำปลาไปเรียน ไปโรงเรียน แต่ตอนนั้นผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่กิน ซึ่งผมควรจะฝืนใจกินได้ นะฮะ ผมควรจะฝืนใจกินได้ในเด็กอายุ 13-14 เนี่ย มันควรจะกินไข่เจียวใส่ต้นหอม คงไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แต่ว่า ด้วยความเป็นวัยรุ่นเราต้องการต่อต้านใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ย ผมไม่กิน ผมกินข้าวคลุกน้ำปลาไปเรียน คุณยายโทรไปฟ้องแม่ โทรไปคือต้องโทรไปบ้านข้างๆ แล้วให้แม่ผมไปรับโทรศัพท์ บอกว่าลูกแกเนี่ยมันคุณยายร้องไห้ คุณยายร้องไห้เลย ตอนนั้น วันศุกร์ แม่โทรหาผม ผมรอรับโทรศัพท์แม่บอกว่า อย่าให้แม่บาปไปกว่านี้เลยลูก แค่เอาลูกไปอยู่กับคุณยายแม่ก็บาปแล้วคุณยายแก่แล้ว คุณยายแก่แล้วนะ ถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงก็กินไปเถอะ ประมาณนั้นแหละ อยู่กับป้าด้วยนะอยู่กับป้ากับยาย ป้าให้ผมกวาดบ้านตอนนั้น แล้วก็ผมกวาดแล้วมันไม่สะอาดป้าก็บ่น ผมยื่นไม้กวาดให้ป้าเอาไปทำเอง เห็นไหม การต่อต้านของวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับมันจะเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นช่วงวัย ก็ถ้าคุยกับคุณยายได้ ก็ดีถ้าคุยกับคุณยายได้ก็ดีอะไรที่มันเป็น ไมโครมาเนจเล็กๆน้อยๆปล่อยได้ก็ปล่อยไป สิ่งที่ปล่อยไม่ได้ก็คือ1ห้ามสอบตก ห้ามซ้ำชั้นใช่ไหม2ก็คืออาบน้ำไปเรียนด้วยแต่งตัวให้เรียบร้อย ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยอย่าให้มัน ยับยุยี่อะไรเงี้ย ทรงผมอะไรก็ได้แต่ขอให้หวีหน่อย อะไรประมาณนี้สุขอนามัยส่วนตัวสรุป อันที่3ก็คืออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเราขอเขาแค่นี้ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยปล่อยได้ต้องปล่อยไปก่อนครับแล้วก็ ให้เวลาเขาครับให้เวลาเขาแล้วก็เขาก็จะปรับตัวได้ในที่สุดนะ คุณแม่ท่านเพิ่มเติมข้อความมานะครับก่อนหน้าเขาอยู่กับยายแต่ยายกลัวว่าจะดูแลหลานไม่ได้ตามเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ไม่ทันจะเสียคน เขาจะออกแนวรั้นๆบ้างและชอบขี่มอเตอร์ไซค์แม่เลยต้องย้ายเขามาอยู่กับแม่อ้าวมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ดีสิครับ เริ่มกันใหม่ มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ดีเลยครับให้เวลาเขาหน่อยครับ ให้เวลาเขาหน่อย วัยรุ่นเป็นช่วงวัยที่ มีการปรับตัวเยอะนะภารกิจตามช่วงวัยของเขามันเยอะ ก็ หาตัวตนใช่ไหม เลือกเพศ ต้องไปสร้างความรักอีกมีแฟน สักพักหนึ่งเดี๋ยวต้องเลือกอาชีพอีก งานมันหนักนะ งานมันหนักการจะเปลี่ยนจากเด็กเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันหนัก เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยม.1 เนี่ย บางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่า ทำไมมันซึมๆทำไมมันแยกตัวทำไม ปิดประตูอยู่ในห้องทำไมรู้สึกไม่มีความสุขเหมือนเดิมทำไมไม่สนุกทำไมไม่หยอกล้อกับแม่อะไรเงี้ยเป็นได้ครับ ปกติไม่เป็นไร ขอแค่3อย่างนะ สอบให้ได้เลื่อนชั้นให้ได้2สุขอนามัยส่วนตัว3อย่าไปยุ่งกับยาเสพติดการพนันขอแค่นี้นะ แล้วก็ค่อยๆดูไปส่วน ขี่มอเตอร์ไซค์ <coughs> ใส่หมวกกันน็อกด้วย เพราะว่าม.1 เอง สรีระมันยังไม่ได้นะม.1 เนี่ยก็ถึงยังไม่ให้ทำใบขับขี่ไง สรีระยังไม่ได้ ห้ามไม่ได้ก็ต้องตั้งกติกาครับ ก็คือ ขอให้ใส่หมวกกันน็อกทุกครั้ง ขอให้กลับบ้านตามเวลาที่กำหนด แม่โทรไปให้รับด้วย ถ้าไม่รับให้โทรกลับภายใน15นาทีเราขอเขาได้ แบบนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็การเลี้ยงดูวัยรุ่นมันก็มีความเหนื่อยล้านิดนึง แต่ว่าขอให้เข้าใจเขาว่า ช่วงเวลาที่เป็น พายุเนี่ย ช่วงเวลาของพายุมันจะผ่านพ้นไปในที่สุดนะ รักษาจุดเชื่อมต่อเอาไว้ เข้าใจเขา รับฟังเขา อะไรที่ไม่อยากให้ทำ ต่อรอง ไม่สำเร็จ วางกติกากันสักหน่อย แบบนั้นแหละนะฮะ สวดมนต์ คุณแม่ก็สวดมนต์นะใจจะได้สบาย พร้อมรับมือนะ ก็ ขอให้เขาปรับตัวได้ในเร็ววันนะครับ แล้วก็ผมเข้าใจคุณยายนะครับ คุณยายก็กังวลแหละ เหมือนคุณยายผมอะผมไม่กินข้าวไปเรียน กินข้าวคลุกน้ำปลา โทรหาแม่ผมคิดดูแล้วกัน กังวลนะครับ กังวลเหมือนกัน คุณยายผมอะ ยายตายแล้วนะ ตายไปหลายปีแล้ว ไม่ทันเห็นผมจบแพทย์ด้วยซ้ำ คุณยายตายตอนผมอยู่ปี2ปี2ก็คือผมอายุประมาณ 19-20 ผมอยู่กับคุณยายจนถึงอายุ 17 18 ประมาณนั้น 17 ประมาณนั้นครับ แล้วก็อีก3ปี ผมไปเรียนแพทย์ แล้วก็ พอจบปี2คุณยายก็ตาย นะฮะ คุณยายก็ตายก็กังวล กลัวจะเลี้ยง ลูก ของลูกไม่ได้ กลัวจะเลี้ยงลูกของลูกไม่ได้ ผมเคยปั่นจักรยานออกจากบ้านด้วยนะ 4-5 ทุ่ม ปั่นจักรยานไปบ้านเพื่อนไม่รู้โกรธอะไรตอนนั้น เรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้น กว่าจะมาเป็นตัวเป็นตนแบบนี้ได้เนี่ยไม่ธรรมดาหรอกต้องใช้ดวงเยอะเหมือนกัน ใช่ไหมถ้าคืนนั้นไปเกิดอะไร รถสิบล้อมาชนเนี่ยก็ไม่มีคุณหมออิสลาที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สวดมนต์ ทำอะไรไม่ได้ก็สวดมนต์ใช่ไหม